ทำอย่างไรเมื่อสถานการณ์นั้นเกินกำลังของคุณ เมื่อสถานการณ์เกินกำลังของเรา เราจำเป็นต้องพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้า เพื่อเปิดทางให้เรา และพระเจ้าก็จะทรงยื่นพระหัตถ์เข้ามาในสถานการณ์ของเรา เพื่อปลดปล่อยเราจากอิทธิพลด้านลบเหล่านั้น นี่คือสิ่งที่เราอ่านได้ในข้อพระคัมภีร์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีข้อหนึ่งว่า คนยากจนคนนี้ร้องทูล และพระยาเวห์ทรงฟัง และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น สดุดีบทที่ 34 ข้อ 6 แต่เมื่อเราได้รับการปลดปล่อยแล้ว เราก็ยังจำเป็นต้องการพระปัญญาของพระเจ้า เพื่อจะดำเนินชีวิตให้อยู่ในการเป็นไทนี้ต่อไป และไม่หวนกลับไปสู่ความเป็นทาสของสถานการณ์เก่าอีก นั่นเป็นเหตุผลที่พระวจนะของพระเจ้าบอกเราว่า พระคริสต์คือคำตอบ พระองค์เป็นทั้งฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ปลดปล่อยเรา และเป็นพระปัญญาที่เราต้องการในทุกๆวัน พระคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 24 จงหาฤทธิอำนาจที่สถานการณ์ของคุณต้องการในพระเยซู และรับพระปัญญาที่คุณต้องการเพื่อดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ คุณคือการอัศจรรย์